สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อืม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
พวกเราบ้าบอ
วัน
Channel
ใช่ครับ
นะฮะ
นะครับ
อย่าลืมติดตามเพจพวกเราด้วยนะฮะ
ฮะตอนนี้ก็เรา
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรให้พวกคุณได้รู้เรื่องอะไรกับเป็นคลายเครียด
อ่า จริงๆไม่ตามก็ไม่ผิดแต่ก็ตามไว้ก็ดี
ใช่ครับ ใช่
นะ
อ่าอ่า
ครับ
นะครับ
นะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
นะ
อ่า
เซียนนิวแห่งบ้านมาลายูนะ
เอ้ยเปลี่ยนใหม่แล้วครับเมื่อ
นะครับ
รู้สึกว่าคลิปที่แล้วจะเป็นเซียนนิวอยู่ตึก
อยู่ตึกอยู่ตึกไม่ได้แล้วครับขายตึกไปแล้วครับ <laughs> มาอยู่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ อ่าเรามาพูดถึงนัด
ครับ
วันนี้ดีกว่าครับสี่ทุ่มนี้
ฮะ
วันนี้มี แมนยู
ครับ
นะครับวันนี้เด็กแมนยูนะครับวันนี้เด็กผีอะเด็กผีก็มาลุ้นกันนะครับลุ้นกับ วันนี้ต้องเตะครับต้องพบกับสวอนซีนะครับซึ่งสวอนซีจะเตะในบ้านเลย
อ๋อ
ครับ
นะครับวันนี้แมนยูจะไปเยือนนะครับด้วยแผงผู้เล่นแล้วผมว่ายังไงก็ดูดีแมนยูดูดีนะแต่ว่า
ฮะ ฮะ
แต่ว่า
ผมเห็นดูดีตลอดแหละฮะ
ไม่แต่คุณคุณอย่าลืมนะครับว่าแมนยูนี่เพิ่งเตะกลางสัปดาห์มานะครับ
อ่ะ ครับผม
ใช่ไหมครับของ
ใช่ฮะ
เอ่อถ้วยยูฟ่า
ถ้วยยูฟ่าครับชนะครับ
เอ่อรอบรอบคัดเลือกใช่ไหมครับรอบรอบคัดเลือกใช่ไหมฮะ
ชนะ ชนะครับ ครับแต่ชนะผมรู้แค่ว่าชนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วเชลซีคุณเมื่อวานเป็นไงครับ
อ๋ออันนั้นเราเราอย่าไปคุยถึงเขาเลยนะฮะปล่อยเขาเป็นหน้าที่ของมูรินโญ่ครับ
อ๋อนะครับเออมาดูมาดูตารางก่อนนะครับตอนนี้ตารางนะครับแมนยูอยู่อันดับสาม
ครับ ฮะ
อืม
นะครับแข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งอยู่เจ็ดแต้มนะครับส่วนสวอนซีนะครับก็แข่งสามเหมือนกันนะครับชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้ใคร
ฮะ ครับ
อ่าแปลว่านัดนี้นัดที่สี่แล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะใช่
อ๋อครับครับ
แต่ผมว่าสวอนซีน่ากลัวนะครับ
เออคุณคุณมีอคติกับแมนยูอยู่แล้วครับคุณคุณคุณพูดไม่ได้ครับ
เปล่าฮะผมผมดูฟอร์มการเล่นแล้ว
วันนี้สวอนซีเล่นในบ้านนะครับอย่าประมาทเขาโดยโดยเด็ดขาดนะฮะ
จริงๆครับ
อ่า
แมนยูก็
นะครับ แมนยูจากจากวันนี้ครับเอ้ยเมื่อวานครั้งก่อนผมดูฟอร์มการเล่นของสวอนซีอยู่ผมก็ต้องศึกษาถูกต้องไหมล่ะผมกลัวศูนย์หน้าตัวเดียวไอ้ตัวดำๆอ่ะที่มันเป็นจูออนยิงเข้าเสร็จจูออนอย่างเงี้ยคุณคุณ
อืม อืม
อ๋อ
อ๋อ
รู้จักป่ะชื่ออะไรไม่รู้นะครับ
เออ
ผมว่ามันน่ามันน่าจะยิงอีกนะครับวันนี้
น่ากลัว เออมันมันคงไม่ได้ยิงแล้วครับไอ้ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับเออ
เอมาโกคาโนฮะ
มันไม่เหี่ยวครับอันนั้นของอาร์เซนอลตัวเก่าครับ
อืม
ฮะ
นะครับ นะเขาบอกว่าความน่าจะเป็นนะครับหงขาวตอนนี้สวอนซีเนี่ยเล่นดีมากนะครับเล่นได้เหนียวแน่นมากนะครับ
ใช่ฟอร์มดีมาก
ใช่เลยครับ
ผิดกับปีก่อนๆ
ครับ
ปีก่อนๆนี่ลงไปในเคี้ยวหมู
ปีที่แล้วก็ยังโอเคนะฟอร์มผมว่า
อืมแต่แต่ดูแล้ววันนี้หมูติดคอ
อืมตอนนี้นะครับฟุตบอลนะครับ มันไม่ค่อยห่างชั้นกันมากเท่าไหร่นะผมดูแล้วนะ
มาตรฐานมันสูสีครับ
มามาตรฐานเดี๋ยวนี้สูสีกันมากนะครับ
ใช่ครับดูที่มันอ่อนยังโค่นเชลซีได้เลยไม่น่าเชื่อนะ
ถ้า ครับ ถ้าทีมไหนที่มันต่อสูงๆครับลองเลยครับอ๋อ
โอ้โหห้าม
การพนัน
การพนัน
ห้ามเล่น
อ๋อ
ไม่เล่นนะ
ครับห้ามเล่น
อ๋อ
การพนันเราไม่เอาอะ
ใช่ผมก็หลุดเลย
เราแบบ
หลุดตลอด
เราไม่เคยยุ่งกับการพนันนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องๆดูแล้ว
นะฮะใช่ครับเรา ไม่ไม่เคยยุ่งเลยครับแต่ถ้าเกิดจะเล่นมาเล่นที่เราได้
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ดีครับ
อ่าว่ากันต่อครับเกมเกมในค่ำคืนนี้นะครับ
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
สี่ทุ่มโดยประมาณนะฮะสวอนซีเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
สี่ทุ่มโดยประมาณ แมนยู ใช่ความน่าจะเป็นอ่าว่าว่าคุณคุณไซมอนมาดีกว่าคุณไซมอนว่าไงครับความน่าจะเป็นของ
ผมคิดว่าผมผมดูจากฟอร์มแล้วกัน
อ่า
อ่าไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงว่าเมื่อก่อนได้แชมป์อะไรมายังไง
อ่า
นะฮะโดยฟอร์มผมว่าสวอนซีน่ากลัว
อ่า
ผมว่ายันยันแมนยูได้
อืมเพราะ
ผมว่าสูสีเลยทีเดียวน่ากลัวเลยทีเดียวเลยนะครับ
อันนี้ก็บอกสถิติที่พบมาครั้งล่าสุดนะ
ผม
ฮะ
ครับสวอนซีชนะแมนยูด้วย
อ่า
ใช่ใช่
ชนะด้วยสองหนึ่ง
ใช่เป็นกลายมันดูเหมือนแมนยูจะแพ้ทางด้วยครับด้วยซ้ำครับ
อ่า
อ๋อ
เจอกันมาหลายครั้งแล้ว
เชลซี
อย่างนั้นผมขอเป็นกลางแล้วกันนะคุณคือตัวแทนของแมนยูผมรู้ว่าคุณแฟนแมนยูพันธุ์แท้นะครับ
อ่า ครับ ครับ
ครับ
อ่าคุณไซมอนก็เป็นตัวแทน
ผมผมผมอยู่สวอนซี
ของสวอนซี
ผมชอบสวอนซี
ส่วน
คุณ
ครับ
ผม
คุณคุณอาร์เซนอลไม่ใช่เหรอครับ
ส่วนผมขออยากให้
ครับ
เสมอครับเพื่อจะแบ่งแต้มกันไปทีมของผมก็จะได้ไปเทียบเท่าครับ
ผมกลัว
คุณคุณไม่เคยอยู่ตรงกลางเลยครับ
ผมกลัวมันจะเหมือนเชลซีเมื่อวานนะครับ
เอาเหรอครับ
นะฮะ
<laughs>
อย่าไปพูดถึงเขานะครับ
เพราะช่วงนี้รู้สึกทีมใหญ่จะ จะไปไม่เป็นนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่ามามาตรฐานทีมเล็กตอนนี้ตามทันแล้ว
สูงมากสูงมาก
ถ้า
สูงมาก
ถ้าคุณพูดถึงขนาดนี้แล้วผมก็จะไม่แวะถึงหงเรา อันนี้หงขาวนะครับเมื่อคืนหงแดงเป็นไงบ้างครับหงแดง
เออ โอ้กลายเป็นเป็ดพะโล้ครับ
เอาหูตายแล้ว
โอ้โหเละครับเละเมื่อวานเละ
<laughs> ตายแล้วครับเละครับเมื่อวานนี้
แย่จุงเบ
เละนะครับ
ย
เย่จุง
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวคืนนี้แต่แต่ผมฟันธงว่าน่าจะเสมอกัน
นะครับ ใช่ใช่ใช่ฟุตบอล
อืม
น่าเสมอครับ
ผมคิดว่าเสมอเหมือนกัน
อ่า
น่าเสมออ๋อ
ไม่ไม่ศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อแปลว่าโอเค
ผมคิดอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วคุณล่ะครับคุณ
ผมก็ อ่า ผมให้สวอนซีมี มีภาษีดีนิดนึงเพราะว่าเขาเล่นในบ้าน นะฮะเขาเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตอนนี้เขากำลังฮอตมากเลย
อืมเขาเล่นในบ้าน อืม
ไม่ฮอต
ก็ระวังใช่ครับอืมติ๊ต้องระวังต้องระวังดีๆเลยครับศูนย์หน้า
ร้อนเหรอฮะ
ครับ
ตัวนี้ครับต่อไปอาจจะเป็น
มนุษย์ต่างดาว
ซุป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซุปซุปสตาร์ในพรีเมียร์ลีกก็ได้
อ่า
ทีมใหญ่ แย่งตัวซื้อใช่ขนาดนั้นเลยทีเดียวเล่นดีครับ
น่ะอ่า เล่นดีนะเล่นดีมากเลยครับ
อาจจะมาอะไรนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้นะฮะ
โอ้อ่าไม่น่าใช่นะครับไม่คงคงไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับอ่ะคุณคุณว่า
อ๋อ ผม ก็ยังให้ภาษีสวอนซี
คุณคุณไปอยู่ประเทศสวอนซีครับคุณให้ภาษีเขา
ดีกว่านิดนึง อ่า อ่ะผมผมให้เสมอกันศูนย์ศูนย์เหมือนเหมือนเหมือนนัดที่แล้วที่ผม
อ่า
ครับครับ
วิเคราะห์อะไรไว้ฮะ
อาอาร์เซนอลเอ๊ะ
เออแมตช์นั่นแหละครับ
อาร์เซนอลกับ
โดนไปเยอะเลยครับ
อาร์เซนอลกับอะไรนะ
อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับ
อ๋อนะที่
ศูนย์ศูนย์
ผมผมผมก็คิดว่าเขาคงจะเสมอศูนย์ศูนย์เหมือนเหมือนทีมนั้นนะ
อ่า อ๋ออันนี้คุณคิดว่าศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับ
คุณยาวอารมณ์นะฮะเอาจริง
แล้ว อ่าแล้วคุณล่ะครับ
ผมเหรอครับ กูปวดหัว <laughs> ก็เอาแบบที่ว่าดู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 ฟอร์มการเล่นเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
ๆฮะ
นะครับเราก็ค่อนข้างเนี่ยเขาอยู่ในบ้านด้วย
อืม
นะครับแต่ผมว่าแมนยูชนะ สองศูนย์ ครับ
อ๋อครับของ
อ๋อ
นะครับ
ศูนย์นะ
แมนยูชนะ สองศูนย์ ชัวร์
ผม
อันนี้คุณอารมณ์หรือเปล่าครับ
อารมณ์ล้วนๆเลยฮะ
ฮะ
ผมกลัวอะไรรู้เปล่าผมกลัวว่าเมื่อกลางกลางสัปดาห์น่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่ง
เหนื่อยมา
ใช่ครับ
เหนื่อยมา
ทีเนี้ยตัวอาจจะมีเจ็บบ้าง แล้วก็อาจจะไม่ฟิตเต็มร้อย
อ๋อ
แล้วก็ไปเยือนเขาด้วยครับ
คุณไม่ต้องกลัวครับทีมผมฟิตอยู่แล้วครับ
ผมก็เลย
ทีมคุณเลยเหรอฮะ
ทีมคุณครับทีมผมครับ
ผม
อืม
ผมก็เลยให้ให้เป็นกลางไว้ก่อนนะฮะ
อ่า
อ่า
ไม่มีอารมณ์นะครับ เป็นกลางเป็นกลาง
คือ ผมเคยบอกประโยคนึงว่า
ว่า
Apple น่ะมันมันตายไปพร้อมกับสตีฟจ็อบส์แล้วนะครับ
ใช่
แมนยูก็เหมือนกัน
ว่าไงครับ
แมนยูก็ตายไปพร้อมกับอเล็กซ์เฟอร์กูสัน
โอ้ my god
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้น
งอ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางต้องต้องต้องมันเหมือนการเปลี่ยนยุคอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
แต่ผมว่านะครับเอ่อ
ยุคใครยุคมัน
อาร์เซนอลตายไปตั้งแต่เทอร์รี่อองลีอะ
อ่าโอเคครับ เราฟันธงกันเลย
โอเค
เราฟันธงกัน
อ่าตอน
โอเค
เลยนะครับ
ตรงเลยครับ
สำหรับตัวผมครับสมคืนนี้เสมอศูนย์ศูนย์ครับ
ครับ
คุณ
หนึ่ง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 ครับ
หนึ่งหนึ่งคุณ
ภาคของผมอะครับชนะสองศูนย์ครับ
อ่าแล้วคืนนี้เรามาดูกันครับ
เราดูกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับ